สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S.Sisters นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายนโดยประมาณ คลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์อิทธิพลของดาวที่ขยับย้ายในช่วงครึ่งเดือนหลังกันยายนค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ พวกคุณเพิ่งได้รับอานิสงส์ความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์ไป แต่ว่าด้วยความที่เป็นตำแหน่งของความยุ่งยากและก็อุปสรรคค่ะ จึงหลีกเลี่ยงได้ยากนะคะ ที่คุณจะต้องรับมือกับความท้าทายและก็ปัญหาในรูปแบบต่างๆ แต่อย่างน้อยความเป็นเกษตรก็ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ หรือนะคะอาจจะเป็นเพียงแค่การได้รับมอบหมายงานยากๆให้ทำ เป็นสิ่งที่คุณไม่ถนัด หรือว่าอยู่ในช่วงของการฝึกฝนปรับตัวอยู่กับอะไรอยู่ก็ได้ รวมไปถึงนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาบางอย่างค่ะ อะไรที่มีการหมกเม็ดไว้นะคะ จังหวะนี้คุณจะได้รู้ และพอครึ่งเดือนหลังนะคะ หลายๆอย่างมันก็จะมีความเข้มข้นที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ เราจะเริ่มจากการรื้อฟื้นนะคะ ให้คุณเห็นความเป็นไปของดาวที่จะเดินวิปริตเพิ่มอีกสองดวง ดูที่เดือนกันยายนค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวพฤหัสแล้วก็มฤตยูจะเข้าสู่สภาวะที่เดินช้าแล้ว ยังไม่ถึงกับหยุดนิ่งค่ะ แค่เดินช้า ตรงนี้นะคะ ส่วนหนึ่งจะมีผลที่เกี่ยวกับการขับเคลื่อนตัวตนของคุณโดยตรง หลังจากนี้นะคะ ต้องกำหนดทิศทางของตัวเองให้ดี และจากภาพนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งของดาวสามดวง ถ้าคุณสังเกตดีๆนะคะ ก็จะเป็นดาวเดิมๆนั่นแหละค่ะ แต่นั่นหมายความว่านะคะ เขาเป็นตัวแทนเรื่องราวต่างๆ เพื่อเข้ามากระตุ้นแล้วก็ขับเคลื่อนชีวิตคุณ ซึ่งจะไปเทียบกับมฤตยูไม่ได้เลย ที่อยู่ตรงไหนนะคะ ก็จะอยู่นานถึงเจ็ดปี การให้ผลของมฤตยูนะคะ จะเป็นลักษณะของการสะสมพลังงาน แล้วก็รอจังหวะเวลาเพื่อที่จะแสดงผล บทบาทจะแตกต่างกัน และเมื่อเข้าไปอยู่ในภพสหัสช้านะคะ นั่นหมายถึงตั้งแต่เขาอยู่ในตำแหน่งนี้ไปจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จะมีช่วงที่ทำให้วิถีชีวิตบางแง่มุมของคุณเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะนะคะที่เกี่ยวกับสังคมเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องคนรู้จัก จะเห็นธาตุแท้กันได้มากขึ้นค่ะ มันเป็นไปได้ทั้งสองทางนะคะ ทั้งที่เข้ามาส่งเสริมคุณ แล้วก็จะมีเหตุให้ต้องขัดแย้งแตกแยกกันไป ฉะนั้นนะคะ เรื่องของการคบคนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับพวกคุณ ฟังดูผิวเผินเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมคะ แค่เรื่องของการคบคน แต่เชื่อเถอะค่ะว่าบุคคลที่สองที่สามนะคะ ที่คุณอนุญาตให้เข้ามาในชีวิต เขาสามารถนะคะที่จะทำให้บางแง่มุมในชีวิตของคุณ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ ให้คุณทราบไว้นะคะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะต้องเกิดความพลิกผันบางอย่างในชีวิต รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่รอคุณอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับระหว่างทางนี่ด้วยล่ะค่ะ ส่วนหนึ่ง ลองสังเกตการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะคะ ว่าคุณมีแผนหรือว่ากำลังพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร และมีใครเข้ามามีส่วนในชีวิตคุณ จะมีปัจจัยบางอย่างนำพาเข้ามาค่ะ กับอีกประเภทหนึ่งนะคะ คุณไม่สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าได้เลยค่ะ อาจจะต้องจับพลัดจับผลูนะคะ หรือว่าเข้าไปมีส่วนร่วมโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมา ตรงนี้เราแค่ฝากไว้นะคะ ให้คุณลองสังเกตดูกัน ไม่สามารถที่จะไปชี้เฉพาะเจาะจงให้ได้ค่ะ เพราะว่าความซับซ้อนในชีวิตของแต่ละคนจะไม่เท่ากัน และที่เห็นเป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ นั่นก็คือดาวที่มีสภาวะที่เดินผิดปกติแล้ว การให้ผลในบางเรื่องมันก็อาจจะผิดเพี้ยนไม่เป็นไปดังที่ตั้งใจ และการขับเคลื่อนชีวิตปลายปีนี้นะคะ ยังไม่ควรประมาทค่ะ และเพื่อความต่อเนื่องของการตีความ เราจะค่อยๆไล่กันไปตามลำดับเหตุการณ์ สำหรับลัคนาราศีมีน ดาวที่ยังคงนะคะมีผลต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน นั่นก็คือดาวอังคารที่อยู่ในภพพันธุ มีความแข็งแกร่งนะคะ ได้มาตรฐานเป็นอุดมเกณฑ์ จะอยู่ในตำแหน่งนี้ไปตลอดทั้งเดือนค่ะ ซึ่งจุดเด่นของเขานะคะ เป็นการเข้ามากระตุ้นบทบาทที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ ความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว ส่วนหนึ่งนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ลาภผลจากหลักทรัพย์ที่คุณมีอยู่ บางคนนะคะ อาจจะมีไอเดีย เอาหลักทรัพย์ที่มีอยู่มาต่อยอดทำอะไรบางอย่าง หรือว่าแปลสภาพเพื่อการลงทุน หรือว่าเพื่อความจำเป็นในรูปแบบต่างๆไป แต่จังหวะนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรที่เกี่ยวกับภาระผูกพัน ผลประโยชน์ในกงสี อาจจะนำมาซึ่งความขัดแย้งบางอย่างกับญาติพี่น้องบางคน ตรงนี้นะคะ เป็นสิ่งที่คุณอาจจะหลีกเลี่ยงได้ยาก เป็นดาวตัวแทนที่มาจากสองภพเรือนค่ะ ภพกระดุมพระและก็ภพสุภะ คือเกี่ยวข้องกับผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ การเดินทางไกล คุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของผลประโยชน์ มีภาระทางการเงินร่วมกับใครบางคนในครอบครัว ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะค่ะ ซึ่งสิ่งที่คุณน่าจะเห็นภาพกันได้บ้างแล้วนะคะ ก็คือถ้าใครมีแผนที่คุณจะเดินทางไกล คุณมีโอกาสได้เดินทาง การมีช่องทางการเงินที่ไม่เปิดเผย หรือนะคะมีการช่วยเหลือสนับสนุนทางการเงินกันอยู่แบบลับๆ เป็นลักษณะของการวิ่งเต้นเข้าหาผู้ใหญ่ เรียกร้องความยุติธรรมปรึกษาผู้รู้ก็ได้นะคะ ทนายความต่างๆ สำหรับคนที่มีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ส่วนเกณฑ์อื่นๆที่จะเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็คือมีการขับเคลื่อนในเรื่องของการเงินที่ดีต่อเนื่อง ส่วนจะดีมากหรือน้อยแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับความคาดหวังของพวกคุณแต่ละคนด้วย แต่ว่าจังหวะนี้นะคะ มันมีในส่วนที่คุณยังพอตักตวงทำตุนไว้ก่อนได้ เพราะว่าสองเดือนสุดท้ายของปีนะคะ การเงินของคุณจะเข้าสู่การชะลอตัวมากกว่านี้ค่ะ ใครที่บอกว่าตอนนี้ก็แย่อยู่แล้วนะคะ ของจริงจะอยู่ในช่วงสองเดือนสุดท้ายของปี คาบเกี่ยวไปถึงต้นปีหน้า มีเตือนอย่างจริงจังกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปกลางปี ตรงนี้สำหรับผู้ฟังใหม่นะคะ เราเอามาบอกกล่าวกันอีกครั้งค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญ ทำอะไรตุนไว้ก่อนได้ จะมากจะน้อยยังไงก็ได้ค่ะ แล้วแต่โอกาสจะอำนวย คนที่มีรายได้ประจำนะคะ มีเงินเดือนที่แน่นอน คุณอาจจะต้องระวังที่จะมีเหตุเข้ามาบั่นทอนทรัพย์ของคุณแทน จังหวะนี้นะคะ อาจจะมีการติดต่อหรือว่าพูดคุยดีลงานเรื่องของผลประโยชน์กันอยู่แบบลับๆ บางคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับสายงานออนไลน์ก็ได้ค่ะ ไปมีตัวตนไปมีสังคมเครือข่ายอยู่ในนั้น ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของธาตุนะคะ สภาพแวดล้อมรอบตัว ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมค่ะ ซึ่งในตำแหน่งนี้ก็คือลม ถือว่ามีส่วนที่ส่งเสริมกัน และสิ่งที่ยังคงมีผลกับดาวอังคารนะคะ ก็คือดาวเสาร์คู่ศัตรูเจ้าเก่านั่นแหละค่ะ พอวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ สถานการณ์บางอย่างก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป มีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาค่ะ บทบาทของดาวศุกร์นะคะ ที่จะเปลี่ยนไปแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากขึ้นเป็นเกษตร ตรงนี้นะคะ ส่งผลมาถึงดาวอังคารค่ะ ที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีตามไปด้วย จากที่รับมือกับดาวเสาร์คู่ศัตรูมาพักหนึ่งแล้วนะคะ ความเกี่ยวข้องของดาวสองดวงนี้จะไม่พ้นกับเรื่องของผลประโยชน์แล้วก็การเงินอยู่นั่นแหละค่ะ ทางที่ดีนะคะ อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป ถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพนันขันต่อหรือว่าการเสี่ยงโชค มีโอกาสที่คุณจะเสียมากกว่าได้ หรือว่าเรื่องของการลงทุนใหม่ๆนะคะ อย่าไปทำอะไรตามกระแส เช่นว่านะคะ การเล่นหุ้น สิ่งที่คุณจับต้องไม่ได้ทุกรูปแบบนั่นแหละค่ะ คุณทำได้นะคะ แต่ว่าคุณจะต้องรู้จริง มีข้อมูลที่มากพอ รู้ที่มาที่ไป อย่าไปทำทำอะไรตามกระแสตามคนอื่นเขา โดยรวมนะคะ อย่าพาตัวเองไปเสี่ยงในเรื่องที่ไม่จำเป็น ควรระวังเรื่องของการคบคนค่ะ โดยเฉพาะเพื่อนบางคนก็อาจจะทำตัวเป็นศัตรู มีเรื่องของการหักหลัง หรือว่าเจอประเภทที่ว่าปากปราศัยน้ำใจเชือดคอ คุณลองสังเกตดูนะคะ เพราะว่าก็จะไปเหมารวมหมดก็ไม่ได้ค่ะ มองเจตนาให้ออกนะคะ ถ้าเป็นไปได้ อย่าให้ใครเข้าถึงเรื่องส่วนตัวของคุณง่ายจนเกินไป บ่งบอกถึงนะคะว่าการมีศัตรูคู่แข่งคู่กรณี มีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกพินัยกรรมก็ได้นะคะ สำหรับบางครอบครัว มาถึงจังหวะนี้นะคะ จะทำให้คุณเห็นธาตุแท้ของคนในแต่ละสถานะได้มากขึ้น วิธีการรับมือก็จะแตกต่างกันไปค่ะ แต่จะมีบางส่วนนะคะที่จะต้องเลิกลาหรือว่าห่างเหินกัน ซึ่งหลังจากนี้นะคะ ก็จะมีอิทธิพลของดาวศุกร์ดาวคู่มิตรที่จะเข้ามาช่วย ซึ่งนั่นหมายถึงจะมีทั้งอิทธิพลของดาวคู่มิตรและคู่ศัตรูในเวลาเดียวกัน สังคมที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยในช่วงนี้นะคะ จะมีความเข้มข้นมาก ล้วนแล้วนะคะ เป็นเรื่องของคนรอบข้างทั้งสิ้นค่ะ ที่จะส่งผลกระทบบางอย่างมาถึงคุณ คุณอาจจะเป็นเหมือนกับคนกลางด้วยก็ได้นะคะ ที่อยู่ระหว่างความขัดแย้งของผู้อื่นในบางสถานการณ์ หรือว่าต้องเข้าไปมีส่วนร่วมกับปัญหาของคนอื่น ซึ่งก็จะไม่พ้นนะคะ กับคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าเพศตรงข้าม และลักษณะการมาของดาวศุกร์ก็ไม่ใช่ว่านะคะ จะเอาเรื่องที่ดีและเสียมาหักกลบลบกัน แต่ว่าช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ หรืออย่างน้อยนะคะ ก็ทำให้สถานการณ์ที่มันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะมีปัญหา มันขับเคลื่อนต่อไปได้ หรือว่าอะไรที่มีความค้างค้างก็จะได้ข้อสรุป ไม่ว่าจะสรุปไปในทางที่คุณอยากให้เป็นหรือไม่ก็ตาม มาดูอิทธิพลนะคะ ของความเป็นเกษตรของดาวศุกร์แบบเต็มๆกันบ้างค่ะ จะย้ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งนี้ ยี่สิบห้า วัน เป็นตัวแทนที่มาจากสองภพเรือนค่ะ ภพสหัชชะ แล้วก็ภพมรณะ แล้วก็เด่นเป็นสง่าอยู่ดวงเดียวเลยนะคะ ไม่มีอิทธิพลของดาวดวงอื่นมาบดบังในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ได้มาตรฐานเป็นเกษตร แล้วก็อยู่ในตำแหน่งของแม่ธาตุลม แต่ก่อนที่เขาจะย้ายนะคะ เขาอยู่ในจุดที่เล็งลัคนามาก่อน คือมีจุดเสียที่ติดตัวมา บางอย่างก็อาจจะส่งผลมาถึงปัจจุบัน ลักษณะของคนรอบข้างที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน คู่หุ้นส่วน คู่ครอง ทุกการกระทำทุกการตัดสินใจของสถานะที่ว่ามานี้ค่ะ ไม่ว่าจะผิดหรือถูกนะคะ จะมีผลกระทบมาถึงตัวคุณด้วยส่วนหนึ่ง หนักเบาแต่ละคนจะไม่เท่ากัน คุณเพิ่งผ่านช่วงของการตั้งรับกับใครบางคนมา ส่วนหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด จะมีเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าภาระที่ทำร่วมกันเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ หรือว่าเพื่อนบางคนนะคะที่ทำตัวเป็นศัตรูอย่างที่เราบอกไป แต่ว่าในด้านที่ดีนะคะ บางคนนะคะ ที่คุณมีโอกาสจะได้พบรักกับชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นรักทางไกล หรือว่าเป็นคนที่เพิ่งผ่านเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างมา ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดแก้ทางไปในตัว สำหรับคนที่คุณเปิดช่องทางที่จะมีใครเข้ามาอยู่แล้วนะคะ รวมไปถึงการมีเครือข่ายสังคมคนรู้จักค่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้เพื่อนใหม่ มิตรใหม่ เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา อยู่ดีๆก็อาจจะได้ลูกค้าเป็นบริษัทต่างชาติก็ได้ และทุกสายงานนะคะ ที่เกี่ยวกับการที่จะต้องใช้ภาษาที่สอง ใครที่ทำงานอยู่ในบริษัทต่างชาติ ยังจัดว่ามีความมั่นคงนะคะ ในสายงานที่คุณทำอยู่ และสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ สำหรับตำแหน่งนี้ เราจัดให้เป็นวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงค่ะ เป็นไปได้ทุกรูปแบบนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เกณฑ์ของการที่จะต้องจบการเลิกลาการหย่าร้าง ความพลัดพรากการสูญเสีย การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่ายผู้คนในชีวิตค่ะ คนที่ศีลไม่เสมอกันนะคะ จะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ยาก คนเก่าไป คนใหม่มา รวมไปถึงเรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบาย ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินมรดกพินัยกรรมก็ได้ค่ะ เรื่องของการเดินทางไกล เรื่องของสถานะความสัมพันธ์นะคะ ที่มีความเปราะบางเป็นทุนเดิมมาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะกับสถานะไหน เน้นเฉพาะกับคนที่คุณมีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตเป็นหลัก คนโสดก็จะเป็นรูปแบบหนึ่ง คนที่มีคู่ครองคนรักก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง บางครั้งนะคะ การจบการจากก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นเรื่องเสียหายเสมอไป ยิ่งดาวเจ้าเรือนเป็นเกษตรด้วยแล้วนะคะ มันย่อมที่จะต้องมีอานิสงส์ที่ดีบางอย่างแฝงอยู่ สำหรับบางคนนะคะ เหมือนเป็นการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยซ้ำ จุดเด่นของภพเรือนนี้นะคะ คือการได้อะไรก็จะต้องมีการแลกเปลี่ยนหรือว่าต้องสูญเสีย เช่นนะคะ คุณได้ทรัพย์สินมรดก แต่ก็อาจจะต้องแลกกับการผิดใจกับญาติพี่ๆน้องๆบางคน หรือว่าต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก บางคนมีคู่ความคู่กรณี คุณชนะคดีความได้ค่าเสียหาย แต่ก็อาจจะต้องแลกมากับการเสียความรู้สึก หรือว่าการได้กลับมารักตัวเองอีกครั้ง แต่ก็ต้องแลกกับการสูญเสียความรักหรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่คู่ควร หรือว่าหมดวาสนาต่อกัน บางคนตัดสินใจออกจากงานที่กดดันเพื่อแลกกับความสบายใจหรือว่าสุขภาพจิตที่ดี หรือว่าได้เงินก้อนจากการถูกจ้างออกจากงานก็ได้ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่มีโอกาสเกิดขึ้น เราคงไม่สามารถที่จะยกตัวอย่างให้ตรงกับทุกคนได้ คุณลองเอาหลักการนี้ไปเทียบเคียงกับเรื่องของตัวเองดู ตรงนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับมุมมองล้วนๆเลยค่ะว่า ใครจะให้น้ำหนักไปในด้านที่คุณได้หรือว่าเสียมากกว่ากัน เพราะว่าความหมายของภพเรือนนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ การได้มานะคะ ต้องแลกกับอะไรบางอย่าง หรือว่าถ้าคุณเจ็บป่วยไม่สบาย ก็จะพบยาดีเจอหมอเก่ง อีกทั้งนะคะ ยังมีผลกับเรื่องของการโยกย้าย หรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ถิ่นอาศัย สำหรับบางคนนะคะ คุณอาจจะต้องย้ายที่อยู่ตามที่ทำงาน ส่วนภพเรือนนี้นะคะ จะบังคับให้ต้องจบหรือว่าต้องเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งที่คุณจะหลีกเลี่ยงได้ยาก บางคนนะคะ กลับไปรื้อฟื้นวิชาความสามารถเก่าๆในอดีตค่ะ อาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องหยุดหรือว่ายกเลิกทำไป คุณสามารถนะคะ เอากลับมาปัดฝุ่นมาต่อยอด ทำให้มันทันยุคทันสมัย กลับมาเป็นลาภผลให้คุณได้ด้วยเช่นกัน ถือว่าเป็นลาภผลนะคะ จากสิ่งที่มันเคยสูญเสียไปแล้ว ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณสามารถนะคะ ประคับประคองคู่ของคุณ ให้ผ่านภพมรณะนี้ไปได้นะคะ หมายถึงช่วงการเดินของดาว ก็จะถือว่าคุณผ่านช่วงที่มีความเปราะบางไปได้อีกหนึ่งช่วงค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ มันก็จะมีเข้ามาทดสอบคุณเป็นระยะระยะ ตรงนี้นะคะ คุณจะสังเกตเห็นแล้วนะคะว่า ชีวิตของคนเรามันไม่มีอะไรที่แน่นอนหรอกค่ะ ไอ้ที่ว่าเคยรักเคยเป็นคนที่ใช่ พอมาถึงวันหนึ่งนะคะ ก็ใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงกันไม่ได้ มันเป็นเรื่องของสัจธรรมค่ะ ที่คนส่วนใหญ่นะคะ ก็ทราบกันดีอยู่แล้ว แต่ว่าที่ยังเป็นทุกข์กันอยู่ เพราะว่ามันยากที่จะทำใจยอมรับ และการที่จะต้องปล่อยวาง และการไม่ยึดติดก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ต้องใช้เวลา ทุกลัคนาราศีนะคะ เมื่อถึงเวลานี้พวกคุณจะต้องผ่านบททดสอบนี้เหมือนกันหมดทุกคน และไม่ว่าจะผ่านออกมาในรูปแบบไหน ก็ย่อมที่จะต้องมีทั้งคนที่สมหวังและผิดหวัง ชีวิตของคนเราก็ต้องขับเคลื่อนต่อไปค่ะ ก็แค่นะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้คนใหม่ๆกัน อีกทั้งนะคะ เกณฑ์ของการที่จะมีลาภผลบางอย่างที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย โดยเฉพาะสายงานอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ขายประกันชีวิตก็ได้ค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีรายได้ดีมีลูกค้าเยอะ หรือว่าได้เงินประกันครบกำหนดคืน งานในโรงพยาบาลนะคะ แพทย์หมอพยาบาลหน่วยกู้ชีพกู้ภัย หรือนะคะ ถ้าคุณมีเรื่องของการเลิกลาหย่าร้าง คุณก็จะได้ค่าเลี้ยงดู คู่ค้าคู่สัญญานะคะ มาถึงตอนนี้สัญญาก็อาจจะใกล้หมดแล้วก็ได้ค่ะ คุณก็จะเป็นอิสระ สามารถที่จะเปลี่ยนคู่ค้าคู่สัญญาใหม่ได้ เช่นว่าถ้าคุณเป็นศิลปินดารา ก็จะได้เปลี่ยนสังกัดเปลี่ยนผู้จัดการคนดูแล ตรงนี้นะคะก็จะมีความเชื่อมโยงไปถึงภพสหัชชะ ที่มีดาวประจำตัวของคุณอยู่ด้วย ก็จะได้รับอานิสงส์ที่ดีตามไปด้วยเช่นกัน มีโอกาสที่คุณจะได้ทำเอกสารข้อตกลงสำคัญสำคัญนะคะ เป็นสัญญาจ้างงานด้วยก็ได้นะคะสำหรับบางคน ถ้าจังหวะชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลง แต่ไม่ใช่ว่าจะสมหวังกันหมดนะคะ ชีวิตคนเราไม่มีเรื่องบังเอิญค่ะ คุณกำหนดเองได้ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งถูกกำหนดมา ถ้าคุณรอข่าวสารความคืบหน้าอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณจะเห็นความคืบหน้าเข้ามา และสายงานที่เกี่ยวกับการขนส่ง คมนาคมผู้ประกาศข่าว สื่อโฆษณานักเขียนตัวแทนนายหน้า งานที่ต้องใช้คำพูดก็จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษเช่นกัน ถ้าคุณมีเรื่องสำคัญที่จะต้องติดตามวิ่งเต้นนะคะ จังหวะนี้ก็เหมาะที่จะทำ อีกทั้งนะคะ สายงานที่ต้องใช้ภาษาที่สอง ต้องติดต่อกับต่างชาตินะคะ ทำการค้าการขาย พยายามนะคะ ถ้าเป็นไปได้ ให้อยู่ในแหล่งที่มีชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวไว้ค่ะ อย่างน้อยมันก็จะมีการขับเคลื่อนที่ดีกว่าการค้าการขายทั่วไป อีกทั้งนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาทักษะอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม คุณสนใจเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือว่าต้องเรียนรู้อันเนื่องมาจากงานได้รับมอบหมายเป็นไปได้หมด ได้เข้ากลุ่มได้เข้าสังคมใหม่ก็ได้นะคะ ที่คุณไม่คุ้นเคย สำหรับคนที่อยู่ในช่วงของการทดลองงาน เดือนนี้ยิ่งต้องทำผลงานออกมาให้ดีค่ะ ยังเป็นโอกาสของคุณนะคะ ถ้าคุณดูแล้วนะคะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะก้าวหน้าหรือว่าเติบโตได้ในจุดๆนั้น แต่ว่าถ้าดูแล้วนะคะ หลายๆอย่างถ้ามันไม่ได้มีทิศทางที่จะส่งเสริมคุณ อย่าไปเสียเวลานานค่ะ ไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณลาออกตอนนี้นะคะ แค่อยากให้คุณมีแผนหนึ่งแผนสองเผื่อไว้ แบ่งเวลาส่วนหนึ่งนะคะ พัฒนาตัวเอง เพื่อที่ว่าคุณจะได้มีช่องทางเลือกให้ได้มากขึ้น และสำหรับคนที่มีงานทำอยู่แล้ว ไม่แนะนำให้คุณออกจากงานในช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าคุณยังไม่สามารถหางานใหม่แทนที่ได้ เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะหางานใหม่แทนได้ยาก อีกทั้งนะคะ ตอนนี้ก็มีพระเกตค่ะ ที่เข้าไปกระตุ้นอยู่ในภพการทำงาน เป็นไปได้นะคะ ที่จะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยมากขึ้นได้เหมือนกัน ถ้าไม่ได้เดินทางแบบพบปะเห็นหน้า ก็จะมีการเคลื่อนไหวอยู่บนโลกออนไลน์ แล้วแต่ลักษณะสายงานของคุณ อย่างสิ่งที่เราทำอยู่นี้นะคะ ก็คือติดต่อพบปะผู้คนบนโลกออนไลน์ทั้งสิ้นค่ะ อีกทั้งความเชื่อมโยงของดาวที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ มุ่งไปที่ภพมรณะตามดาวศุกร์ไป มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอย่างเด่นชัดสำหรับบางคน ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่านี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นค่ะ ยังมีดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธที่จะย้ายตามเข้ามา แต่ว่าหลายๆอย่างนะคะที่เราตีความอยู่นี้ เราแอบตีความล่วงหน้าบอกคุณไปก่อนเลย ถือว่าเป็นการชดเชยให้นะคะ ที่รอบนี้ได้ฟังกันช้าหน่อย แต่ว่าจัดเต็มให้เลยค่ะ เรากำลังจะเชื่อมโยงเข้าสู่นะคะช่วงสุดท้ายของคลิป นั่นก็คือดาวสองดวงที่อยู่ในภพปัตตนิ ในด้านที่ดีย่อมมีค่ะ แต่กว่าจะได้อะไรจากใครนี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ เพราะว่ามีดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริเข้ามากลุ่มร่วมด้วย ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ ย้ายเข้ามานะคะวันที่ สิบเก้า กันยายน หลังดาวอาทิตย์สองวัน จุดเด่นของเขาในจังหวะนี้นะคะ เป็นผลมาจากภพมรณะด้วยส่วนหนึ่ง เป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะนะคะ ขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุของพวกคุณด้วย ตรงนี้นะคะ เราจะตีความแบบกลางๆค่ะ เน้นให้หลักการนะคะ ให้คุณไปเทียบเคียงกับเรื่องของตัวเองได้ ความเป็นภพอริที่ติดตัวดาวอาทิตย์มานะคะ คือการทำอะไรร่วมกับผู้อื่นในช่วงนี้ค่ะ คุณอาจจะต้องทำใจเผื่อไว้หน่อย โดยเฉพาะกับเพศตรงข้าม ถึงแม้ว่านะคะ เขาจะได้ความแข็งแกร่งมีสถานะที่เป็นเกษตรก็ตาม แต่ว่าถ้าดูจากภาพรวมนะคะ มองในด้านที่ดีอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ เพศตรงข้ามบางสถานะก็อาจจะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ตำแหน่งนี้นะคะมีผลกับตัวคุณด้วยส่วนหนึ่ง คนที่เรียนโหราศาสตร์จะทราบนะคะ เรียกว่าตีโกนถึงกัน เมื่อคุณพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะนะคะ ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามค่ะ เรื่องมันก็จะเยอะตามไปด้วย ซึ่งระหว่างทางนะคะ ตั้งแต่ภพอริไปจนถึงภพมรณะ ถือว่าเป็นช่วงของบททดสอบตลอดทั้งเส้นทางนี้แหละค่ะ ดีตรงที่ว่ามีดาวเป็นเกษตรนะคะ ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา แต่ละคนเรื่องราวก็จะแตกต่างกันออกไป เรื่องเก่าอาจจะยังไม่ทันจบค่ะ ก็กำลังจะมีเรื่องใหม่เข้ามา เมื่อคุณได้ยินการตีความแบบนี้นะคะ ก็แค่เตรียมตั้งรับค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท มองในทางกลับกันนะคะ ดีซะยิ่งค่ะ ที่คุณทราบล่วงหน้านะคะ เพราะว่าอะไรที่ป้องกันหรือว่าปรับเปลี่ยนได้ทันคุณก็จะได้ทำ อานิสงส์ที่ดีนะคะ มันจะเข้ามาในจังหวะนี้ บางทีอยู่ในรูปของความกดดันความยุ่งยากจากคนใกล้ตัว อันดับแรกเลยนะคะ จะมีหลายอย่างค่ะที่ทำให้คุณรู้เท่าทัน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ขัดใจคุณอยู่ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งหรือว่าสุขภาพร่างกาย มันจะมีสัญญาณบอกให้คุณทราบนะคะว่าต้องระวัง หรือว่าต้องเตรียมตั้งรับเตรียมใจกับเรื่องอะไร และโดยเฉพาะคนที่มีอาชีพที่ไม่แน่นอนนะคะ บริษัทมีทิศทางที่จะไปต่อได้มากน้อยแค่ไหน คุณลองจับสัญญาณดูด้วยค่ะ หรือบางคนนะคะ คุณมีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ก็มีโอกาส จะด้วยเหตุผลใดก็ตามค่ะ แง่มุมบางอย่างในชีวิตของคุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลง ถ้าพอจับสัญญาณได้ก็เตรียมตั้งรับกับเรื่องนั้นนะคะ ช่วงที่ดาวเข้าไปรวมตัวกันอยู่ในภพมรณะจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ตอนนี้อาจจะเริ่มแค่เห็นสัญญาณบางอย่าง บทสรุปจะอยู่ในช่วงเดือนตุลาคม และก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าอานิสงส์ในด้านที่ดีนะคะ ทำให้คุณรู้เท่าทันหรือว่าเห็นธาตุแท้ของคนรอบข้างได้ก็จริงค่ะ แต่นั่นหมายถึงคุณอาจจะต้องมีเรื่องเสียความรู้สึก หรือว่ามีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจไปแล้ว ภพปัตตนินะคะ ในด้านที่ดีมีค่ะ แต่ว่าการตีความแบบผสมดาวนะคะ จะให้ความหมายที่แตกต่างออกไป คือมันไปดีอย่างไปเสียอย่าง ซึ่งให้ผลไปในทิศทางเดียวกับที่เราว่าไปนะคะ ส่วนหนึ่ง ส่วนที่เราจะเพิ่มเติมนะคะ โดยเฉพาะกับเพศตรงข้าม บางคนก็อาจจะทำตัวเป็นไม้เบื่อไม้เมากับคุณ ไม่ใช่ว่าดาวคู่ครองคู่หุ้นส่วนเป็นเกษตรแล้วนะคะ คุณจะมีปัญหากันไม่ได้ ทุกอย่างนะคะ มันย่อมที่จะต้องมีสิ่งที่สะสมบ่มเพาะกันมา และโดยเฉพาะนะคะ ถ้าเป็นคู่ครองคนรัก สิ่งที่จะประคับประคองพวกคุณได้ในช่วงนี้นะคะ ก็คือเว้นระยะห่างให้กันค่ะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าถ้าห่างกันแล้วจะมีปัญหา ถ้าคุณยังมีวาสนาต่อกัน ความหมายของภพมรณะที่เราว่าไปก่อนหน้านี้นะคะ จะทำอะไรคู่ของคุณไม่ได้ ตรงนี้หมายถึงกับสถานะอื่นๆด้วย บางทีทะเลาะกันนะคะ แต่ว่าถ้ามีวาสนาต่อกันก็สามารถที่จะกลับมาได้ และก็มีอยู่เหตุผลเดียวนั่นแหละค่ะ ที่คุณจะไม่ได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวในช่วงเวลานี้ คือถ้าทักษาจรของดาวพุธหรือว่าดาวศุกร์ใครเป็นกาลกินี คุณความดีทั้งหมดที่คุณควรจะได้มันจะถูกลดทอนลงไป และภาพรวมของคลิปนี้นะคะ เราจะส่งท้ายความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์ค่ะ กลับกลายเป็นว่านะคะ ให้คุณเห็นธาตุแท้ว่าใครเป็นมิตร ใครเป็นศัตรู ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปฟาดฟันกันนะคะ เพราะว่ากับบางสถานะก็ใช่ว่าจะตัดออกไปจากชีวิตได้ แค่ให้รู้ว่าต้องปรับต้องจูนกันยังไง เพื่อช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบา และนี่ก็ถือว่าเป็นเกษตรในรอบที่สองของดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นะคะ อานิสงส์ในด้านที่ดีสามารถเข้ามาได้หลายรูปแบบค่ะ จากตัวคุณเองด้วยส่วนหนึ่ง จากคนรอบข้างด้วยอีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าบางอย่างบางเรื่องก็ใช่ว่าจะจับต้องเป็นชิ้นเป็นอันได้ แต่ว่าช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ค่ะ และบางอย่างบางเรื่องก็ใช่ว่าจะเอามาหักกลบลบกัน ดีส่วนดีเสียส่วนเสียนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็ต้องเตรียมตั้งรับกับอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูให้ดี สำหรับลัคนาราศีมีน ช่วงนี้หนักเหนื่อยหน่อยนะคะ ไหนจะดาวประจำตัวนะคะ จะเข้าสู่โหมดของการชะลอตัว หลายๆอย่างตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณเหมือนกับว่ามันจะต้องฝืนทำฝืนใจ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สี่เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วคุณผ่านมาได้ยังไง สี่เดือนสุดท้ายของปีนี้คุณย่อมต้องผ่านไปได้เช่นกัน และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ